จากไหนคะ มาส่ง
มาดู มารอดูเขาย้ายบ้านค่ะทุกคน ย้ายบ้านเป็นหลัง เด็กออกมาดูเยอะค่ะ พาเด็กออกมาดู เขาย้าย เขาย้ายบ้านเป็นหลัง เด็กเล็ก แต่ละที่เขาก็พาเด็กมาดู ยังไม่มาเลยจ้ะ ทุกคนออกมาเต็มมาดู ตรงหน้าเป็นเมืองแร่นะคะทุกคน อันนี้เขาฝึกขี่ม้านะคะ แต่เขามาคนเดียว เห็นไหมคะ เขาถ่ายรูป หนังสือพิมพ์เมืองนี้เขาถ่ายรูป
เดี๋ยวเขาดูนะลงหนังสือพิมพ์นะ
อ่า ดูค่ะ มา
มาแสนรู้เนาะ
อ่า สนุกสนานเมือง หลังที่เขาย้ายคือหลังสีนู้นนะคะ สีน้ำตาล สีเหลืองนี่ไม่ใช่ ดูเด็กค่ะ เด็ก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  แล้วเลื่อนมาทีละนิดละหน่อย มาช่วงนี้เริ่มเร็วแล้วค่ะ คนที่คุมอยู่ตรง